เหมือนมันได้ขยับกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อขาแล้วก็สมองไปด้วย
อ๋อ ค่ะ
ทำทำให้เหมือนกับฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายของผู้สูงอายุไปด้วยค่ะก็ทำให้จิตใจสดชื่นร่างกายแข็งแรง
อืม
และมีความสุขที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
และสำคัญที่สุดก็คือมีรายได้ด้วยเล็กๆน้อยๆ
อ๋อมีรายได้นี่ ช่วยเหลือครอบครัวได้เลยใช่ไหมคะสำหรับบางคน
ค่ะ ได้เป็นค่าน้ำค่านมของหลานอะไรได้
อ๋อ ค่ะ
จริงๆผลิตภัณฑ์สินค้าของชมรมเนี่ยที่ผู้สูงอายุได้ทำกันฮะอย่างที่กำลังทำอยู่เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่ทางกศนเขตล่ำนะมาสอนให้นะคะเอามาสอนเสริมอยู่เรื่อยๆแบบใหม่ๆนะคะก็จะเป็นดอกไม้จันทร์นะคะค่ะแล้วก็เป็นพวงหรีดอันนั้นก็พอประกอบเสร็จก็จะไปทำขึ้นเป็นพวงหรีดนะคะก็
ค่ะ ค่ะ อืม
เริ่มจำหน่ายแล้วนะคะมีค่ะ
อืมอ๋อ
แล้วก็ยังมีอันนี้เป็นดอกไม้ที่ประดิษฐ์จากพับจากแบงค์
ค่ะ อันอันนี้เรา
นะคะอันนี้ตัวอย่างมันจะเป็นลอตเตอรี่นะคะ
พวงหรีดที่เห็นบอกมีฝีมือท่านกำนันด้วย
มีค่ะมีอยู่พวงหนึ่งค่ะนอกนั้นก็จะเป็นของสมาชิกที่ทำค่ะ
ค่ะ ค่าราคาเฉลี่ยประมาณพวงเท่าไหร่
เฉลี่ยก็ตั้งแต่ราคาต่ำสุดเราห้าร้อยบาทถึงแปดร้อยบาท
แต่ตรงนี้ก็คือมีลูกค้าแน่นอนคือคนที่มาวัดนี้
ก็คือเริ่มจากสมาชิกของเราเองนะช่วยกันซื้อก่อนค่ะแล้วก็มีพวกที่เขามา
<laughs> ค่ะ
ฌาปนกิจที่นี่นะคะก็ทางวัดแนะนำเขาก็มาสั่งที่นี่เราก็จัดส่งให้
ค่ะ สำหรับชุมชนเลยแล้วก็ยัง
ค่ะสำหรับชุมชนเลยค่ะ
มีงานประดิษฐ์อื่นๆการฝีมือเครื่องประดับก็มีใช่ไหมคะ
ค่ะ มีมีค่ะอันนี้ก็จะเป็นจากลูกปัดนะคะก็ทำเป็นรูปสัตว์ต่างๆถ้าเป็นถ้าเป็นภาพถ่ายตรงนี้ก็จะเป็นฝีมือของกำนันเองค่ะ
อ่า มีฝีมือกำนันนี่ ค่ะ
ก็ก็คือว่าก็ก็พอมีทักษะอยู่บ้างก็ช่วยอาจารย์สอนแล้วก็ช่วยคิดแบบใหม่ๆให้
ค่ะ พวกนี้เห็นธรรมดาขายแพงเหมือนกันนะคะมันจะเป็นกึ่งคริสตัลใช่ไหมคะ
ค่ะ แพงแพงมาก ค่ะผู้สูงอายุบางทีก็พอเรียนมาเนี่ยก็จะเป็นบางทีจะเป็นแบบแบบเบสิก
ค่ะ
พื้นๆขายทั่วๆไปบางทีก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่
อืม
ดิฉันก็ก็เลยคิดแบบแปลกๆนะคะเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าขึ้นจะได้ขายได้ราคาขึ้นแล้วก็ตลาดจะได้ที่กลุ่มเป้าหมายที่ที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วข้างบนก็จะเป็นทำจากธนบัตรทำจากใยบัวค่ะทำจากผ้านะทำเป็นดอกไม้ประดิษฐ์สินค้าพวกนี้เราจำหน่ายได้หมดทำเป็นเข็มกลัดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะจำหน่ายอันนี้เป็นสินค้าที่ขายดีของชมรม
ค่ะ
สำหรับผู้สูงอายุที่ร่วมอยู่ในชมรมดังกล่าว หลายคนมีความประทับใจและรู้สึกยินดีที่ได้เข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆของชมรม ซึ่งช่วยทำให้พวกเขามีรายได้เพิ่มขึ้น และเป็นการหาประสบการณ์ใหม่ๆไปพร้อมๆกับเพื่อนใหม่ ที่ได้พบปะและแลกเปลี่ยนแนวคิดร่วมกันในชมรมแห่งนี้ การมาเข้าร่วมกิจกรรมในชมรมเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อการเข้ามา ร่วมกิจกรรมชมรมคุณยายจะเป็นคนที่หากิจกรรมมาให้มาให้ผู้ สูงอายุอยู่ คือถ้าชมรมไหนนี่มีกิจกรรมเขาจะอยากมาเข้ามาก็ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งมาสุขภาพออกกำลังกาย แล้วพอสุดท้ายบางทีเราก็มีการอบรมเกี่ยวกับเรื่องอาชีพเขาก็ได้อาชีพตามไปอีกเพราะนั้นเป็นสิ่งที่ที่ดีมากๆสำหรับผู้สูงอายุที่มาร่วมตรงนี้แหละค่ะคุณยายก็จะมีหน้าที่สอนไม่ว่าจะไปออกกำลังกายกิจกรรม
อืม ต่างๆเข้ามา
คุณยายเป็นรองประธานฝ่ายกิจกรรมก็ต้องเรียกว่าต้องทำให้เขาอยู่ได้แต่สิ่งที่สุดท้ายเขาก็ได้ความรู้นะคะเพราะว่าเราจะเน้นเรื่องการที่มีความรู้เนี่ยสามารถที่ผู้สูงอายุคือเราเปิดวันจันทร์วันพุธวันเสาร์ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละค่ะแล้ววันที่เหลือเนี่ยเขาก็อยู่บ้านเขาก็ได้ทำพวกสิ่งที่เขาได้เรียนไปเนี่ย
การมาร่วมกิจกรรมที่ชมรมเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็สนุกเฮฮาแล้วมันมีความสุขครับ ครับ
ได้อะไรกับชีวิตเราบ้าง
มันได้ชีวิตด้วยได้กำไรชีวิตหลายอย่างครับ
เห็นว่าได้ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายได้เพื่อนฝูง
ค่ะ ดีกว่านั่งเหงาๆอยู่ที่บ้านคนเดียว
ดีดีกว่านั่งเฉยๆครับ <chuckles>
ค่ะการมาร่วมกิจกรรมที่นี่ส่งผลดีอะไรให้กับเราบ้างคะ
อาดีค่ะ หลายอย่างออกกำลังกาย แล้วก็มีเพื่อนฝูง มีความสุขสนุก
ค่ะ เห็นเห็นว่าที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมเยอะเลยมีในเรื่องของอาชีพด้วย
มีค่ะมีกีฬาอาชีพ อาชีพทุกอย่าง ทำค่ะ
ค่ะคุณป้าทำอะไรบ้างคะ
ทำการฝีมือ ทำดอกไม้จันทน์
อืม
ทำพวกร้อยลูกปัด อะฮะ
ตรงนี้ถือว่าเป็นรายได้เสริม
ค่ะ
ให้ให้ให้กับครอบครัวได้ด้วย
ค่ะ ๆ
ทำให้ลดในเรื่องการเอ่อพึ่งพาเงินของบุตรหลานด้วยไหม
ใช่ค่ะ ก็มีเงินหมุนเวียน
คุณลูกคุณหลานที่อยู่ที่บ้านชอบไหมคะกับการที่เรามากิจกรรมแบบ
ชอบค่ะมาออกกำลัง
อืม
ตอนแรกแค่ขาเนี่ย ขาซ้ายเนี่ย
ค่ะ
มัน มันเคล็ดนะคะ เดี๋ยวเวลามาออกไปแล้วดีขึ้นค่ะ ออกกำลังก็มีความสุขมาเจอกัน
อืม
จอยพอได้ชมแล้วเนี่ยต้องทำให้พี่ต้องมีการเตรียมความพร้อมเหมือนกันเพราะไม่อยากเป็นคนสูงอายุที่ไร้คุณภาพ <laughs> อยากเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ อุ้ยอย่างพี่หนุ่ยสบายอยู่แล้ว อยู่บ้านนั่งหน้าจอคอมแล้วก็เทรดหุ้น
เทรดหุ้นอย่างเดียวนะ
อันนั้นมีรายได้แน่นอนชัดเจน
เทรดหุ้นอย่างเดียวเขาบอกเลยนะสูงอายุอย่างมีคุณค่าชราอย่างมีศักดิ์ศรีโอ
ใช่ นั่นแหละคือค้ติประจำใจของชมรมผู้สูงอายุวัดราชบูรณะแห่งนี้นะคะซึ่งก็จะทำให้ประชากรของประเทศไทยนั้นมีการเตรียมการไม่ไปกระทบกับปัญหาสังคมและเศรษฐกิจของประเทศไทย
อืม อืม ครับอืมอืมอืม
ค่ะ และช่วงนี้ในช่วง Happenings ค่ะจะพาไปดูงานใหญ่อีกงานหนึ่งของประเทศนะคะมหามงคลบรมราชาภิเษกครบรอบ
ครับ
หกสิบ
อืม
ปีมีงานใหญ่ฉลองกัน
ครับ
เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศเลยทีเดียวเพิ่งผ่านพ้นไปหมาดๆค่ะ
ครับที่ผ่านมา ครับอืม
ไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ
ครับ
สำหรับกิจกรรมหนึ่งที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อเร็วๆนี้ และได้สร้างความประทับใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ คือกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสบรมราชาภิเษกปีที่ หกสิบ ภายใต้ชื่องานรวมพลังถวายความภักดีบนถนนราชดำเนิน จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เริ่มต้นตั้งแต่กระทรวงกลาโหมจนถึงสะพานมัฆวานรังสรรค์รวมระยะทาง ห้า กิโลเมตร โดยมีกิจกรรมไฮไลท์ เก้า กิจกรรม พร้อมด้วยนิทรรศการตามรอยพระราชกรณียกิจ เจ็ดสิบหก จังหวัด และขบวนเทิดพระเกียรติ พร้อมการจัดแสดงบน สาม เวทีใหญ่บริเวณสะพานผ่านฟ้า ป้อมมหากาฬ เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และเวทีหน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับกิจกรรมหลักส่วนกลาง บนถนนราชดำเนินกลาง ประกอบด้วย เก้า กิจกรรมหลัก อาทิ กิจกรรมที่ หนึ่ง รอยพระบาทยาตราทั่วประเทศ เป็นการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชดำเนินไปเยี่ยมราษฎรทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด กิจกรรมที่ สอง ทุกขอบเขตรอยเท้าพ่อขอสืบสาน เป็นการจัดทำหนังสือเดินทางเฉลิมพระเกียรติแจกให้กับผู้เข้าร่วมงาน กิจกรรมที่ สาม ความสุขสันต์เสกสร้างให้ใจเบิกบาน เป็นการจัดกิจกรรมเวทีการแสดง สาม เวที มีการแสดงทางศิลปวัฒนธรรม ประเพณีวิถีชีวิต การแสดงจากกระทรวงและหน่วยงานต่างๆ กิจกรรมที่ สี่ พระราชปณิธาน สถิตถิ่นดินน้ำฟ้า เป็นการแสดงพลุดอกไม้ไฟประกอบแสงสีเสียง กิจกรรมที่ ห้า พระบรมโพธิสมภารสารดวงจิตเป็นการจัดสร้างต้นพระบรมโพธิสมภารเฉลิมพระเกียรติขนาดใหญ่ และการร่วมกันลงชื่อตั้งปณิธานสารสร้างความสุขเพื่อพ่อบนใบโพธิ์ กิจกรรมที่ หก นิรมิตทิพย์ขบวนล้วนล้ำค่า เป็นขบวนเฉลิมพระเกียรติที่วิจิตรมหัศจรรย์ ซึ่งนำความสุขของคนไทยทั่วทุกภูมิภาคมาถวายเป็นความสุขของพ่อนำโดยขบวนมหาดุริยางค์สามเหล่าทัพ ขบวนรถบุพชาติส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อมาสร้างสรรค์และสร้างความสุขให้กับคนไทยบนถนนราชดำเนินกิจกรรมที่ เจ็ด น้ำพุดนตรีเลิงสลานตระการตา เป็นการจัดแสดงน้ำพุดนตรี เก้า จุด กิจกรรมที่ แปด มหัศจรรย์ดอกไม้ฟ้าดอกไม้ไฟ เป็นการแสดงพลุดอกไม้ไฟชุดพิเศษ ห้าพัน นัด กิจกรรมที่ เก้า การจัดจำหน่ายอาหารและสินค้า เพื่อน้อมสำนึกในพระบรมมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงงานหนักตลอดระยะเวลา หกสิบ ปี และน้อมถวายความจงรักภักดี และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนไทยทั้งประเทศ
กิจกรรมทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ประสงค์นิกรชาวไทยทั้งประเทศร่วมกันน้อมนำถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะอันทรงเป็นที่รักยิ่งของพวกเรามาตลอด
ครับ อืม ครับ อืม
หกสิบ ปี แล้วก็ทรงงานหนัก
ครับ
มากๆเลย
นะ งานนี้ก็สร้างความปลาบปลื้มนะฮะให้กับอ่า
ค่ะ
ชาวไทยนะทุกคน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้าเรามาดูความพยายามในด้านต่างๆ <laughs> ที่จะทำให้
<laughs> ของการท่องเที่ยวใช่ไหม? เออ
ใช่แล้ว เพราะว่าจะต้องเจองานหนักอีกหนึ่งปีเต็มๆเลยทีเดียวนะคะ
<chuckles> เออ
ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ท้าทายท้าทายความรู้ความสามารถของท่านผู้ว่า
ใช่ ท่านผู้ว่าสุรพลก็มีกิจกรรมต่อเนื่องออกมาตลอด
นะ เออ ครับอืม
ล่าสุดเห็นบอกว่าคราวนี้คิดรูปแบบนะคะประกวดภาพถ่าย
อือฮึ อืม
ร่วมกับกล้องยี่ห้อดังเลยทีเดียวให้คนเนี่ยส่งภาพมาประกวด
อือฮึ อือฮึ
เรื่องของความน่าสนใจของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เดี๋ยวพักสักครู่กลับมาพบรายละเอียดกันค่ะ
ครับ
เราเรียกการเดินทางท่องเที่ยวในครั้งนี้ว่า Thailand Photo Championship Challenge สองพันสิบ นะครับ เราจะรับสมัคร ผู้เดินทางไปท่องเที่ยวจากตำแหน่งต่างๆ และบันทึกภาพถ่ายของความทรงจำนั้นไว้นะครับ